แค่เธอเถียงหลินเนี่ยนอไม่ได้ก็หันมาหาเรื่องฉันแทนเหรอ คิดว่าแม่จะนิ่งเฉยให้รังแกง่ายๆหรือยังไง ถ้าเป็นแบบนั้นห่วงอวีเฟิงก็คิดผิดถนัด คนพูดน้อยไม่ได้แปลว่าโง่หรือยอมให้ใครข่มเหงได้ ห่วงอวีเฟิงทำไมถึงต้องเป็นฉันที่เจ็บอยู่ฝ่ายเดียว คืออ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 ไม่อยากอยู่แล้ว หลังจากถูกหยางชุนหลานปล่อยตัวเธอก็รีบวิ่งออกไปนอกรั้วห้องพักเพื่ออาเจียนด้วยความเจ็บใจ ก่อนจะทันตั้งหลักดีหยางชุนหลานก็รีบตามไปล็อกประตูจากด้านในเรียบร้อย ห่วงอวีเฟิงอ้วกจนหมดแรงพอเช็ดตัวสะอาดกลับมาก็พบว่าผลักประตูยังไงก็ไม่เปิด จะเคาะก็กลัวหน้าดุๆของหยางชุนหลานลังเลอยู่นานสุดท้ายก็หอบความน้อยใจไปซุกตัวอยู่หน้าห้องครัว กอดเขาร้องไห้เบาๆอย่างน่าสงสาร ชีวิตเธอมันช่างรันทดเกินไปแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของหลินเนี่ยนอกับหยางชุนหลาน พวกเธอจำไว้เลยนะ ถ้าเธอไม่ล้างแค้นเธอจะไม่ใช่คนตระกูลหวงอีกต่อไป กลางคืนในหมู่บ้านเงียบสงบลมเย็นยามค่ำคืนพัดโชยมาพร้อมความสดชื่นสบายใจ ท้องฟ้ายามราตรีสีดำดุจผืนกำมะหยี่พลันประดับประดาด้วยหมู่ดาวระยิบระยับ ราวกับอัญมณีที่โปรยปรายอยู่เต็มฟ้า ฟู่ชิวสือแบกเป้ใบใหญ่เดินฝ่าความมืดใต้แสงดาวมายังพื้นที่ใกล้คอกวัวข้างแปลงที่ดินของหลินเนี่ยนอ เขานั่งลงบนกองหินก่อนจะยกนิ้วขึ้นเป่าปากส่งเสียงหวีดคล้ายเสียงนกเค้าแมว แทรกความเงียบสงัดจนขนลุกซู่ ไม่นานนักร่างเงาดำร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ฟู่ชิวสือรีบลุกขึ้นไปประคองชายชรามานั่งบนอิฐ ชายคนนั้นก็คือไต้กัวอันอดีตหัวหน้าหน่วยของเขานั่นเอง พอทรุดตัวลงนั่งก็เริ่มบ่นทันที ไอเด็กนี่ทำไมถึงดื้อแบบนี้ ฉันแค่โดนส่งมาทำงานชนบทหน่อยเดียว ก็ไม่ใช่ว่าจะควบคุมแกไม่ได้แล้วนะ ฟู่ชิวสือไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย พอมาหาแฟนแล้วครับแฟนผมก็มาลงพื้นที่ชนบทด้วยกัน บ้านตรงนี้ก็ของเธอเลยนะ ผมถึงต้องมาเจอท่านไงครับ อยากให้ช่วยจับตาดูเธอไว้ให้หน่อย กลัวจะโดนใครระมาแย่งไป ไต้กัวอันยกมือฟาดไหล่เขาแรงๆ พูดจาเพ้อเจ้อเหมือนเคย ไม่รู้จักโตเอาซะเลย ฉันไม่ช่วยแกหรอก ถ้าเธอหนีไปก็ช่างแกจะได้ร้องไห้ไม่ออก ฟู่ชิวสือหัวเราะอารมณ์ดี งั้นถ้าแฟนผมหนีไปท่านต้องรับผิดชอบคืนให้ผมนะครับ ไต้กัวอันเบิกตากว้าง หาแฟนจริงๆเหรอ ฟู่ชิวสือพยักหน้ารับ จริงครับผมถึงขนาดขอเพื่อนให้ลงพื้นที่มาด้วยกันเลย แต่เธอไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเพื่อนผม เขาจะอยู่เงียบๆคอยจับตาดูทั้งผมกับเธอไปพร้อมกัน ชื่อหลิวหอย่งหนานบ้านหลังนั้นฝั่งโน้นเป็นของเขา ไต้กัวอันเริ่มน่าเครียด หาแฟนก็เรื่องหนึ่งแต่นายพาเทอามาทรมานในชนบททำไม ไอเด็กคนนี้ฉันจะพูดยังไงดี ฉันยังมีเส้นสายอยู่นะเดี๋ยวจะเขียนจดหมายฝากให้ไปหาเขาให้ช่วยพาเด็กคนนั้นกลับเข้ากรุงเร็วๆเลย ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรพาเธอเข้าหน่วยด้วยจะได้อยู่ใกล้กัน แต่ฟู่ชิวสือกลับส่ายหน้า เรื่องที่เทอามาลงพื้นที่ชนบทผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ เธอตัดสินใจมาเองและที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของเธออยู่แล้ว อีกอย่างพ่อของเธอเป็นวีรชนที่สละชีพเพื่อชาติ คุณย่าของเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ ไต้กัวอันฟังแล้วก็จับประเด็นสำคัญได้ทันที เขาถามต่ออย่างเฉียบแหลม งั้นแม่แท้ๆของเด็กคนนั้นก็แต่งงานใหม่แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ว่า มีพ่อเลี้ยงก็ย่อมมีแม่เลี้ยงตามมาด้วยใช่ไหม ฟู่ชิวสือพยักหน้าเบาๆด้วยท่าทีอ้อมแอมก่อนจะเลือกเล่าเท่าที่ควรเล่า ไต้กัวอันถอนหายใจอย่างหนักพลางเตือนด้วยความจริงใจ ในเมื่อแกคบกับเขาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีอย่าทำให้เขาผิดหวังเด็ดขาด อัญประกาศคู่จุดจุดจุดตอนนี้แกก็มีคนรักแล้วต่อไปเวลาจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นลงบ้าง จำไว้นะบางคนเขาก็จ้องอยู่หวังให้แกโกรธจนขาดสติจะได้ทำอะไรที่ทำให้คนรักเสียใจศัตรูใจ แกต้องเรียนรู้ที่จะอดกลั้นไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเมียของแกต่อไปนี้ก็ต้องหัดปรับนิสัยได้แล้ว ฟู่ชิวสือตอบรับอย่างจริงใจครับเขายิ้มกว้างให้ไต้กัวอันพอมาหาเมียคนนี้ได้ไม่ง่ายเลยนะครับต้องช่วยผมดูแลให้ดีๆล่ะ ไต้กัวอันส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจไอ้หนุ่มบ้าเขาย่อมรู้ดีว่าไอ้นี่มันจริงจังแค่ไหนและถ้าตัดสินใจอะไรแล้วต่อให้สิบวัวก็ลากไม่กลับ แฟนแกชื่ออะไรหลินเนี่ยนอครับฟู่ชิวสือพูดแล้วยิ้มชื่อเพราะไหมครับเนี่ยนออย่างไงคิดถึงไม่รู้ลืม ไต้กัวอันถึงกับเบือนหน้าหนีมองไม่ลงเขารู้แล้วว่าไอ้หนุ่มนี่หลงหัวปักหัวปั๊มเข้าเต็มๆ ถ้าอย่างนั้นอย่าพาแฟนแกมาหาฉันและให้เพื่อนชื่อหลิวหอยงหนานของแกอย่ามาเกี่ยวด้วยโดยไม่จำเป็น พวกแกยังหนุ่มแน่นอย่าเสียอนาคตเพราะคนแก่ๆอย่างฉันเลย ฟู่ชิวสือพยักหน้าเขาหยิบเป้ขึ้นมายื่นให้ ผมเอายามาให้ครับกับของกินเล็กน้อยอย่าเก็บไว้ละนะครับช่วงนี้ในคอกวัวอยู่ลำบากอย่าทำให้ร่างกายแย่ลงไปอีก ไต้กัวอันหัวเราะช่วงอยู่คอกวัวจะลำบากเท่าตอนบล็อกเมืองใหญ่หรือเดินทางไกล สองหมื่นห้าพัน ลี้ได้ยังไง เวลาที่ยากลำบากกว่านี้ฉันยังผ่านมาได้แล้วว่าจะกลัวแค่นี้ทำไม ว่าแล้วเขาก็เปิดกระเป๋าดูภายในมีทั้งขวดยาอาหารสกัดขนสัตว์ผ้าพันเขาผ้าพันคออ เรียกได้ว่าครบครันในใจของเขาพลันรู้สึกหลากหลายเขาคิดในใจเด็กคนนี้ทำไมถึงต้องมีพ่อที่เย็นชาไร้หัวใจนักนะฟู่ชิวสือถามคุณลุงช่วยเล่าเรื่องคนอื่นในครอบครัวให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ไต้กัวอันรู้ว่าถ้าไม่เล่าไอ้หนุ่มนี่คงหาทางรู้อยู่ดีถ้าอย่างนั้นก็เล่าเองเสียเลยจะดีกว่า ในครอบครัวตอนนี้นอกจากฉันก็มีคู่สามีภรรยาอีกสองคู่ คู่แรกคือศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยเผิงเหวยหมินกับฉีหุยทั้งสองเป็นนักวิชาการใจดีซื่อตรง อีกคู่คือเจ้าของทุนใหญ่อวีหวางสุยกับไปหลานคนแรกเจ้าเล่ห์คนหลังอ่อนแอสองคนนี้อยู่สบายกว่าคนอื่นงานก็น้อย ฟู่ชิวสือสีหน้าเคร่งเครียดงั้นเราต้องจัดการสองคนนั้นก่อนไม่งั้นหลิวหอย่งหนานจะช่วยลุงก็จะยิ่งเสี่ยง ไต้กัวอันส่ายหน้าอย่าเพิ่งใจร้อนแกจะจัดการพวกเขาไปแล้วถ้าพวกใหม่มาอีกจะดีกว่าหรือไง แค่มีข้อมูลมัดตัวไว้ก็พอพวกเขาก็ไม่กล้าขัดคำสั่งแล้ว ฟู่ชิวสือเข้าใจดีฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมพาคุณลุงกลับนะแล้วของพวกนี้มีที่ซ่อนไหมครับ มีสิฉันอยู่คนเดียวห้องแยกกับอีกสองคู่จะเก็บยังไงก็ได้ หลังจากส่งไต้กัวอันกลับครอบครัวแล้วเขาก็ได้รับของฝากกลับมาไก่ป่าและกระต่ายป่าย่างคนละตัว ไต้กัวอันรู้ดีว่าอยู่คนเดียวคงกินไม่หมดอีกอย่างอากาศยังไม่เย็นของสดเก็บไว้ก็เสียง่าย เขาเคาะไม้หัวเตียงเบาๆอีกฝั่งก็มีเสียงขานตอบ ลุงใต้เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงนั้นเป็นของศาสตราจารย์เผิง บ้านในคอกวัวถูกกั้นด้วยแผ่นไม้ดิบๆที่ใช้แบ่งห้องออกเป็นสองฝั่งสภาพเก่าทรุดโทรมมาก เมื่อหัวค่ำฉันแอบไปในป่าตั้งกับดัก ได้โชคดีติดกระต่ายกับไก่ป่ามา เลยย่างไว้เอาไก่มาแบ่งนายตัวหนึ่ง รีบมาเอาไปกินเสร็จอย่าลืมซ่อนกระดูกให้ดี พรุ่งนี้หาจังหวะโยนเข้ากองไฟเผาทิ้ง ศาสตราจารย์เผิงดีใจจนพูดไม่ออก เมียเขากำลังป่วยอีกไม่นานก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขายังไม่รู้ว่าเธอจะไหวไหม ขอบคุณจากใจครับลุงใต้ หากวันหน้ามีอะไรให้ช่วยบอกผมได้เลย ไม่นานศาสตราจารย์เผิงก็เปิดประตูมายืนรับไก่ห่อใบไม้ แล้วรีบวิ่งกลับเข้าห้องอย่างเงียบเชียบ ที่พักของเหล่าเยาวชนอาสา จื้อชิงเตี้ยน เช้าวันรุ่งขึ้นเสียงกรีดร้องดังลั่นออกมาจากห้องครัว ตามมาด้วยเสียงดุอย่างไม่พอใจ ห่วงอวีเฟื่องอ เธอบ้าไปแล้วเหรอมาม้วนตัวซ่อนอยู่ตรงนี้จะตกใจคนตายหรือไง หลินเนี่ยนอสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนั้น เธอเพิ่งสังเกตว่าประตูห้องพักของพวกเธอถูกล็อกจากด้านใน แต่คนที่ควรจะอยู่ในห้องอย่างห่วงอวีเฟื่องอกลับไม่อยู่ เธอไม่ใส่ใจเรื่องดราม่าหรือปัญหาเลอะเทอะระหว่างคนอื่น หลินเนี่ยนอรีบเก็บที่นอนแต่งตัวหยิบกระมังไปตักน้ำเพื่อล้างหน้าแปรงฟัน จากนั้นก็ตรงไปยังบ้านหลินทันที ช่วงนี้เธอไม่แตะน้ำในที่พักจื้อชิงเลย กลัวว่าจะโดนวางยาถ่ายหรือของไม่สะอาดอะไรสักอย่าง อย่างมากก็แค่กรอกน้ำใส่กระติกไว้ก่อน แต่พอถึงบ้านหลินเธอจะเททิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่เสมอ หลินเนี่ยนอไม่ไว้ใจคนอย่างเซียวหลาน คนแบบนั้นไร้จรรยาบรรณทำเรื่องต่ำๆได้ทุกอย่าง ในนิยายต้นฉบับเดิมทีเจ้าของร่างนี้ก็โดนใส่ร้ายจนต้องแต่งงานกับชายขี้เมา เพราะงั้นระวังไว้ก่อนดีที่สุด ส่วนเรื่องที่ยังกรอกน้ำไว้ที่จื่อชิงเตี้ยน ก็ไม่ใช่เพราะโง่หรือระแวงเกินเหตุ แต่เธอจงใจเว้นช่องโหว่ให้เห็น เพื่อให้พวกที่คิดเล่นงานเธอใช้ช่องนี้เป็นทางเข้ามา อย่างน้อยเธอก็จะได้ควบคุมเกมไว้ได้ หลินจื้อชิง แฟนเทอามาหา ขณะที่เธอเพิ่งจัดของเสร็จเสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งก็ดังขึ้นหน้าที่พัก หลินเนี่ยนอรีบวิ่งออกไป ก็เห็นว่าฟู่ชิวสือยืนพิงต้นไม้อยู่ภายนอก แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องกระทบเขาที่ยืนมือเสียบกระเป๋าอย่างเท่สุดๆ หลินเนี่ยนอแปลกใจและยินดี คุณมาทำไมคะ เสียงเธอแฝงรอยยิ้ม ใครบ้างล่ะที่จะไม่รู้สึกดีถ้าตื่นเช้ามาเจอแฟนหล่อๆมารออยู่ตรงหน้า ฟู่ชิวสือยืดตัวตรงแล้วเดินเข้าไปหาหลินเนียนช้าๆ มารับไปลาหัวหน้าทีมวันนี้จะพาเข้าเมือง เขากระพริบตาใส่หลินเนียนหนึ่งที ฝ่ายนั้นก็เข้าใจทันทีแล้วรีบแสดงบทบาทเป็นแนวร่วมช่วยเบี่ยงเบนความสนใจอย่างคล่องแคล่ว ตกลงเลย ตอนเที่ยงฉันจะกินหมูสามชั้นตุ๋นนะ ฟู่ชิวสือยกมือขึ้นแตะปลายจมูกของหลินเนียนเบาๆแล้วว่า ได้สิ เดี๋ยวพาไปกินที่ร้านอาหารรัฐเลย ไม่ต้องห่วงนะรอบนี้พี่พกคูปองอาหารมาเต็มกระเป๋า และพอดี หลิวหอย่งหนานเดินออกมาจากจุดพักของเหล่าหนุ่มสาวอาสาสมัคร เขายืนอึ้ง ตาคงพร่าเพราะถูกความหวานของทั้งคู่นั้นทำร้ายอย่างจัง อาหารเช้าเช้านี้ เขายังจะกินลงไหมเนี่ย เสียงพูดคุยที่หน้าบ้านทำให้คนอื่นๆในจุดพักอาสาสมัครเริ่มสนใจ หมูสามชั้นตุ๋นเหรอ ทุกคนล้วนตาโตตามกลิ่นน้ำลายแทบจะไหลตามคำพูดนั้น อิจฉาไปหมด ฟู่ชิวสือกับหลินเนียนเดินทางเข้าเมือง ในเวลาเดียวกันเซียวหลานและสือเหอผิงก็ขอลาเพื่อเข้าเมืองเช่นกัน เมื่อคนเห็นว่าเซียวหลานและพรรคพวกจะเข้าเมือง ก็มีอาสาสมัครอีกหลายคนขอลาไปด้วย ไหนๆก็ไปกันหลายคนแล้วจะได้ยืมเกวียนวัวของหมู่บ้านออกไปด้วยกัน แค่จ่ายค่ารถสองเหมาให้ทีมก็พอ ถ้าไปกันแค่ไม่กี่คนหมู่บ้านก็จะไม่ยอมให้เกวียนออก เพราะได้เงินน้อยไม่คุ้มและอีกไม่กี่วันก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ตอนนั้นยิ่งไม่อาจยอมให้สัตว์ลากจูงออกไปนอกหมู่บ้านได้ นอกจากอาสาสมัครแล้วก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่ขอลาไปตลาดในตัวอำเภอด้วย เกวียนวัวหนึ่งคันเต็มแน่นไปด้วยคน ชาวบ้านที่ร่วมเดินทางสองคนต่างก็แบกตะกร้าหวายใบโตๆใส่ผักสารพัดเพื่อไปให้ญาติที่อยู่ในเมือง บางคนก็เอาไข่ไก่ไปเพื่อจะเอาไปแลกเกลือเข็มได้และของใช้จิปาถะที่ร้านค้าสหกรณ์ เพราะเกวียนวัวคันนี้คนขึ้นเยอะ จึงแออัดกันน่าดูฟู่ชิวสือเลยใช้ร่างบังไว้ให้หลินเนียน แล้วยืนบังทางให้เธอได้มีพื้นที่นั่งสบายกว่าคนอื่นเล็กน้อย เซียวหลานที่เห็นภาพนั้น สายตาแทบจะยิงเปลวไฟออกมา ท่าทีของเธอทำให้คนรอบข้างรู้ได้ทันทีว่ามีเรื่องดราม่าแน่นอน โดยเฉพาะบรรดาป้าป้าที่นั่งอยู่ด้วยแววตาเปี่ยมล้นไปด้วยเพลิงแห่งความอยากรู้อยากเห็น ป้าจางถามเซียวหลานนะว่า หนูเซียวจือชิงหนูกับแฟนของหนูหลินรู้จักกันเหรอจ๊ะ คำว่าแฟนของหนูหลิน นั้นราวกับมีดทิ่มลงกลางใจเซียวหลานน้ำตากลอเธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงแฝงความเจ็บแค้น แฟนงั้นเหรอ ถ้าพ่อแม่ยอมรับถึงจะเรียกว่าแฟน ถ้าไม่ ก็แค่คบกันแบบไร้หลักการ พูดจบเธอก็มองฟู่ชิวสือด้วยแววตาตัดพ้อ โอ้โห งานนี้มีเรื่องเด็ดแน่ แต่ฟู่ชิวสือก็สวนกลับทันทีแบบไม่ไว้หน้า แล้วเซียวจือชิงกับสือจือชิงพ่อแม่เห็นด้วยแล้วเหรอ พอเห็นว่าฟู่ชิวสือพูดกับเธอเซียวหลานก็ถึงกับตื่นเต้นตอบออกไปทันทีโดยไม่คิด แน่นอนว่าไม่ได้รับความเห็นชอบ แต่พอตอบไปแล้วเธอก็เริ่มรู้สึกได้ว่าในคำพูดของฟู่ชิวสืออาจจะแฝงความในบางอย่างอยู่ หรือว่าเขากำลังหึงสือเหอผิง ที่พาหลินเนียนมาแสดงตัวเป็นแฟนแบบกระทันหันแบบนี้ จริงๆแล้วก็เพื่อให้เธอรู้สึกหึงหรือเปล่า พอคิดแบบนี้เซียวหลานก็ยิ้มอย่างยินดีเธอเหลือบมองหลินเนียนที่ยืนหลบอยู่ด้านหลังของฟู่ชิวสืออย่างท้าทาย แล้วประกาศเสียงดังลั่นว่า ฉันกับสือเหอผิงไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ นายอย่าเข้าใจผิดฉันไม่เคยสนใจเขาด้วยซ้ำ ทันทีที่เสียงเธอจบลงทุกสายตาบนเกวียนวัวก็พุ่งมองไปที่สือเหอผิงเต็มๆเขาถึงกับหน้าเสียรู้สึกเหมือนทั้งศักดิ์ศรีและหน้าตาของตัวเองถูกเหยียบจมดิน โอ้โห คุณเซียวกับคุณสือไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แถมคุณสือก็เรียก หลานหลาน ไม่เว้นแม้แต่นาทีเดียว ถ้าแบบนี้ยังไม่ใช่แฟนกันงั้นที่ทำอยู่ก็เรียกว่าคบกันแบบมั่วๆสินะ น้ำเสียงเหน็บแนมประโยคนี้ทำเอาหลินเนียนถึงกับหลุดหัวเราะออกมา แต่ในสายตาของเซียวหลานที่ตอนนี้มั่นใจเต็มที่ว่าฟู่ชิวสือหึงเธออยู่ เธอกลับไม่รู้สึกว่าคำพูดของเขารุนแรงเลย ตรงกันข้ามรีบออกตัวอธิบายทันควัน พี่ฟู่อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันกับสือเหอผิงไม่มีอะไรจริงๆ แม่ฉันเป็นคนฝากให้เขาดูแลฉันต่างหาก พูดจบเธอก็หันไปจ้องสือเหอผิงด้วยสายตาดุดัน นายจะเงียบอีกนานไหม เป็นใบ้ไปแล้วเหรอ รีบอธิบายให้พี่ฟู่เข้าใจสิ แล้วก็พอกลับถึงหมู่บ้านนายต้องย้ายออกจากบ้านตระกูลหลี่ทันที จะไปอยู่ไหนก็ไปแต่ห้ามอยู่บ้านเดียวกับฉันอีก สีหน้าของสือเหอผิงตอนนั้นช่างดูบูดเบี้ยวแทบไม่เหลือเขาเดิม เส้นเลือดที่มือที่กำสายกระเป๋าผ้าสีเขียวขี้ม้านูนเด่นจนเห็นได้ชัด ฟันกรามด้านในกัดแน่นจนแทบจะหัก เขาอยากจะหัวเราะ ถ้าเซียวหลานไม่ใช่หลานสาวของคุณปู่ที่เขาเคารพแล้วก็ ต่อให้เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาก็จะเมินเฉยไปเหมือนลม เรื่องหน้าตา เธอเทียบหลินเนียนไม่ได้เลยสักนิด เรื่องความคิดยิ่งไม่ต้องพูดถึง เทียบไม่ติดแม้กระทั่งปลายนิ้วเท้าของหลินเนียนด้วยซ้ำ ถ้าไม่ได้ติดว่าต้องตามจีบเซียวหลานมาตลอดแล้วก็ ซือเหอผิงก็คิดอยู่นานแล้วว่าเขาอาจจะพิจารณาหลินเนียนดูบ้างก็ได้ ตอนเธอเป็นคู่แข่งก็ช่างน่ารำคาญ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นแฟนละ สือเหอผิง ฉันพูดกับนายอยู่นะ หูหนวกหรือไง เซียวหลานโมโหจนตะโกนลั่น ได้ กลับถึงหมู่บ้านฉันจะย้ายออกทันที สือเหอผิงพูดผ่านไรฟันด้วยความเครียดแค้น ทันใดนั้นป้าจางก็รีบตัดบทเสนออย่างกระตือรือร้น คุณสือ ถ้ายังไม่มีที่อยู่บ้านป้ายังมีห้องว่างนะมาอยู่บ้านป้าได้นะลูก ป้าเหลืองก็เบียดป้าจางแล้วรีบพูดแข็งขึ้นมาทันที บ้านป้าก็มีห้องว่างเหมือนกันนะ ถ้าคุณสือย้ายมาป้ายกห้องใหญ่ให้เลยอยู่สบายแน่นอน ในสายตาของป้าทั้งสองสือเหอผิงตอนนี้เปรียบเหมือนหมูสามชั้นส่วนติดมันกำลังดี เซียวหลานหน้าไขมันล้วนพวกเธอเอื้อมไม่ถึง หลินเนียนก็สามชั้นพอเหมาะแต่ก็หลุดมือไปแล้ว สือเหอผิงที่อยู่ในอันดับสามของความมันน่าลองจะปล่อยหลุดไปได้ยังไง แต่สือเหอผิงก็ปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่จำเป็น ฉันจะกลับไปอยู่ที่จุดพักอาสาสมัคร สีหน้าของเขานั้นมืดทะมึนจนทั้งสองป้าก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ ต่างก็หันกลับไปหาเซียวหลานแทน หนูเซียวยังไม่ตอบเลยนะว่าหนูกับแฟนของหนูหลินรู้จักกันมาก่อนเหรอ เซียวหลานเชิดหน้าขึ้นอย่างภูมิใจ แน่นอน พวกเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก แต่ฟู่ชิวสือกลับสวนกลับเสียงเรียบ เราไม่ได้สนิทกัน ทั้งสองคนพูดสวนกันในเวลาเดียวกันจนคนทั้งเกวียนอดกลั้นรอยยิ้มไม่อยู่ ความสนใจยิ่งพุ่งสูงขึ้น เซียวหลานถึงกับร้อนรนเธอรีบพูดต่อ พี่ฟู่อย่าโกรธเลยนะอย่าพูดประชดแบบนี้ได้ไหม คนทั้งกองรู้กันหมดว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่น่ะ ชอบฉัน ฟู่ชิวสือยิ้มเย็นแล้วตอบกลับทันควัน ถ้าทั้งคุณพ่อคุณแม่ชอบเธอจริง แล้วถ้าแม่ฉันยอมหย่าแล้วแต่งกับเธอ เธอก็เชิญเลยไม่ต้องมาพูดกับฉัน หลินเนียนที่นั่งอยู่ข้างๆได้ยินคำพูดเผ็ดร้อนของฟู่ชิวสือก็ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาเสียงดัง เซียวหลานแทบจะขาดใจตาย พี่ฟู่จะทำแบบนี้กับเธอได้ยังไง ทั้งหมดมันเป็นความผิดของสือเหอผิงนั่นแหละ เอาแต่ตามติดเธอเป็นเงาฟู่ชิวสือเข้าใจผิดก็สมควรอยู่หรอก เหล่าผู้ชมที่นั่งกินเผือกอยู่บนเกวียนพากันฮือฮา มากกว่า โอ้โห ค่ารถแค่สองเหมานี่คุ้มค่ายิ่งกว่าตีตั๋วดูมิว เรื่องราวชุลมุนวุ่นวายขนาดนี้มิวยังไม่กล้าเล่นเลย ตกลงมันคืออะไร เซียวหลานเหมือนจะสนใจแฟนของหลินเนียนอ แต่ฟังจากที่แฟนของหลินเนียนอพูด เซียวหลานเหมือนจะเคยไปเกาะเกี่ยวกับคุณพ่อของหลินเนียนออีกที ถ้าเซียวหลานปีนเกลียวสำเร็จได้เป็นแม่เลี้ยงของหลินเนี่ยนอจริงๆ งั้นตอนนี้ที่เธอกำลังจ้องจะจับแฟนของหลินเนี่ยนอ ก็คือลูกเลี้ยงตัวเองนะสิ โอ๊ยตายตาย แบบนี้มันก็หน้าด้านเกินบรรยาย คนบนเกวียนพากันนั่งหน้าเหวอเพราะฉากละครที่จินตนาการขึ้นมาเองในหัวมันแรงจนแทบจะยกโรง แต่เซียวหลานยังคงจมอยู่กับความเข้าใจผิดของตัวเอง คิดว่าฟู่ชิวสือหึงเธออยู่จึงไม่รู้เลยว่าสายตาของทุกคนมองเธอด้วยความรังเกียจขนาดไหน เซียวหลานหันไปทางหลินเนี่ยนอแล้วตะโกนเสียงแข็ง หลินเนี่ยนอ เธออย่าคิดว่าเธอจะชนะ พ่อฟู่กับแม่หลิวไม่มีวันให้เธอเหยียบเข้าไปในบ้านหรอก หลินเนี่ยนอยักไหล่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ แล้วไงล่ะ เขาไม่ให้ฉันเข้าไปมันเกี่ยวอะไรกับฉัน นี่มันยุคใหม่แล้ววะนะ ไม่ใช่สมัยพ่อแม่คลุมถุงชนกันอีกต่อไป ฉันกับสหายฟู่ชิวสือกำลังคบกัน ใครก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งยกเว้น องค์กร เท่านั้น เธอพูดแบบนั้นเพราะรู้ดีว่าเธอเองก็ต้องช่วยปกป้องเขา ในเมื่อฟู่ชิวสือเป็นสหายร่วมรบ เธอก็จะไม่ปล่อยให้เขาถูกผู้หญิงอย่างเซียวหลาน ที่จิตใจคับแคบแถมยังทำตัวเป็นเจ้าหญิง ต่ำตื้อจนเสียคน และฟู่ชิวสือก็เป็นคนดีที่มีความเสี่ยงจะกลายเป็นฝ่ายมืด ถ้าเขาจะมีแฟนก็ต้องเป็นคนอ่อนโยน ใจดีไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเซียวหลานแน่นอน ฟู่ชิวสือพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถูกต้อง ที่หลินเนี่ยนอพูดมานั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากพูด และผมเชื่อว่าองค์กรก็จะยินดีเห็นพวกเราคบกัน เพราะหลินเนี่ยนอเป็นคนเฉลียวฉลาด ใจดีมีเมตตาและยังเป็นลูกสาวของผู้เสียสละเพื่อชาติ สายเลือดแท้ของคนดี การได้คบกับเธอและเติบโตไปพร้อมกันคือเกียรติของผม พอถึงอายุที่เหมาะสมเมื่อไหร่ผมจะยื่นเรื่องขอแต่งงานทันที เขาพูดพลางหันไปมองหลินเนี่ยนอด้วยสายตาแน่วแน่ เนี่ยนอเนี่ยนอการได้คบกับเธอ มันคือพรที่ฟ้าประทานมาให้ผมในชาตินี้ อย่าไปสนใจคำพูดของคนที่ไม่เกี่ยวข้องและมั่นใจในตัวเองเกินเหตุเลยนะ เธอแค่ต้องฟัง ผม เท่านั้น หลินเนี่ยนอ โชคดีที่เธอเตรียมใจไว้แล้วว่าเขาแค่เล่นละคร ไม่งั้นคำสารภาพรักแบบไม่ทันตั้งตัวนี่ เธออาจจะเขินจนเป็นลมไปก่อนแน่ๆ พอเสียงของฟู่ชิวสือจบลงคนทั้งเกวียนก็มองหลินเนี่ยนอด้วยความนับถือ มากกว่า โอ้โหหลินเนี่ยนอสุดยอดจริงๆ สามารถทำให้ชายหนุ่มดีพร้อมขนาดนี้หากความเห็นพ่อแม่ได้ เห็นที่หลินเนี่ยนอจะไม่ธรรมดา เซียวหลานถึงกับหน้าชา ในใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นหลินเนี่ยนอ แต่จะทำอะไรก็ไม่ได้ อยากจะผลักหลินเนี่ยนอตกเกวียนไปให้พ้นพ้นแต่หลินเนี่ยนอกลับถูกฟู่ชิวสือปกป้องเสียแน่นหนาไม่มีช่องว่างให้แทรก เซียวหลานยิ่งมองก็ยิ่งโมโหจนหน้าบิดเบี้ยวแทบไม่เหลือเค้าความสวย เมื่อก่อนถ้าเธอเสียหน้าแบบนี้สื่อเหอผิงต้องรีบเข้ามาช่วยพูดแก้ตัวให้แล้วแน่ๆแต่ตอนนี้หลังจากที่เธอทำให้เขาเสียหน้าในที่สาธารณะ เขากลับนั่งดูเธอถูกเหยียบซ้ำด้วยสายตาพึงใจอย่างออกนอกหน้าไม่มีท่าทีว่าจะเข้าข้างอีก ส่วนตลอดทางที่เหลือของการเดินทางป้าทั้งสองที่เคยเสนอให้สื่อเหอผิงมาอยู่ด้วยก็ไม่สนใจเซียวหลานอีกแล้วหันไปสนใจฟู่ชิวสือแทนถามเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไม่ขาดปาก ฟู่ชิวสือตอบทุกคำถามด้วยรอยยิ้มสุภาพแต่แม้จะถามกันจนถึงตัวอำเภอสองป้าก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์อะไรเลย สุดท้าย เกวียนวัวก็จอดที่หน้าตลาดในตัวตำบล เพราะมันจะไม่เข้าไปถึงในตัวอำเภอ ชาวบ้านที่ขับเกวียนวัวแจ้งทุกคนเรียบร้อยว่าตอนเย็นจะกลับถึงหมู่บ้านเมื่อไร จากนั้นก็หันหลังขับเกวียนออกไป ส่วนใครที่ยังจะเดินทางต่อไปยังอำเภอ ต้องไปต่อรถแทรกเตอร์ ยุคนั้นบางพื้นที่เริ่มมีรถโดยสารประจำทางแล้ว แต่ที่ตำบลหงเซิ่งยังไม่มีแม้แต่คันเดียว ที่นั่นมีแค่รถแทรกเตอร์ไม่กี่คัน ใช้สำหรับงานเกษตรพอช่วงว่างเว้นจากฤดูเพาะปลูกก็จะเอามาดัดแปลงรับส่งคนระหว่างตัวอำเภอกับตำบล รถแทรกเตอร์ใช้น้ำมันค่ารถเลยแพงหน่อย สามเหมาต่อคน ซึ่งในยุคนั้นเงินสามเหมายังถือว่ามีค่ามากคนธรรมดาไม่ค่อยขึ้นรถไปอำเภอกันหรอก นอกจากพวกหนุ่มสาวอาสาสมัครที่ฐานะทางบ้านพอมี จึงจะพอมีโอกาสขึ้นไปเที่ยวหรือซื้อของบ้าง ที่จุดขายตั๋วไม่รู้ว่าฟู่ชิวสือไปพูดอะไรกับคนขายตั๋วและคนขับ แต่พอถึงคิวสือเหอผิงกับเซียวหลานจะขึ้นรถ แทรกเตอร์ก็ดัง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วแล่นออกไปเฉยเลย ทิ้งไว้เพียงควันไอเสียที่ฟุ้งเต็มหน้าเขาทั้งคู่ เซียวหลานโกรธจนกระโดดโลดเต้นกรีดร้องอยู่กับที่ คนขายตั๋วพอเห็นอาการเธอก็รีบส่งคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ของอำเภอทันที ก็แง่ละที่คนนั้นพูดไว้ไม่ผิดเลย ดูยังไงหญิงสาวคนนี้ก็สติไม่สมบูรณ์ โชคดีนะที่ไม่ให้เธอขึ้นรถไปไม่งั้นกลางทางถ้าเธอเกิดคลุ้มคลั่งแล้วผลักใครตกลงมา เกิดเรื่องใหญ่แน่นอน ไม่นานนักเจ้าหน้าที่จากสถานีตำบลก็มาถึง และเชิญสื่อเหอผิงกับเซียวหลานไปสอบสวน สื่อเหอผิงได้แต่ถอนหายใจไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดีขณะที่เซียวหลานยังคงแผดเสียงโวยวายใส่ทุกคนในสถานีแบบไร้สติ สุดท้ายเขาต้องรีบอธิบายกับเจ้าหน้าที่อย่างละเอียด และขอให้พวกเขาโทรศัพท์ไปหาคนจากแผนกห้าของอำเภอ เพื่อยืนยันตัวตน นั่นแหละเจ้าหน้าที่ถึงได้ยอมปล่อยเซียวหลานโดยไม่ควบคุมตัวไว้ แล้วจัดการส่งเธอไปที่โรงพยาบาลเฉพาะทางแทน สื่อเหอผิงถือโอกาสนั้นใช้โทรศัพท์ติดต่อแม่ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับพฤติกรรมแย่ๆของเซียวหลานในหมู่บ้านให้ฟังอย่างละเอียด พร้อมกับระบายความอัดอั้นที่เก็บไว้เต็มอก แม่เขาก็เล่าให้ฟังต่อว่าตอนนี้ลี่หมิงอวี่กับสุยเจี้ยนหมิงที่บ้านก็มีปัญหาไม่ใช่น้อย ทำให้สื่อเหอพิงถึงกับรู้สึกหนาวเยือกไปทั้งตัว แม่ครับ ถ้าเซียวหลานยังเป็นแบบนี้ต่อไปต้องลากผมลงไปด้วยแน่ๆ เงินกับคูปองอาหารที่ผมพกมาหมดเกลี้ยงแล้ว เธอเอาไปไปคนอื่นหมดเลยแถมของฝากพวกปลากระป๋องก็แจกจ่ายไปจนเกลี้ยง แม่ครับฝากส่งมาให้ผมอีกหน่อยเถอะ ปลายสายเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะตอบกลับมาอย่างระมัดระวัง ลูก ไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากส่งให้นะแต่ว่าตอนนี้คุณปู่สั่งห้ามไว้แล้ว ห้ามใครส่งเงินหรือคูปองให้ทั้งเซียวหลานและลูก กลัวว่าถ้าให้เงินลูกไปลูกจะโดนเซียวหลานเอาไปใช้จนหมดอีก อีกอย่างตอนนี้พ่อของลูกกำลังอยู่ในช่วงสำคัญขององค์การเลื่อนตำแหน่ง เขาไม่อยากขัดใจคุณปู่เข้าใจไหม ถึงคุณปู่จะเกษียณแล้วแต่บารมียังอยู่พูดแค่คำเดียวก็ชี้เป็นชี้ตายได้เลย สือเหอผิงกัดฟันแน่นด้วยความหงุดหงิดสุดขีด งั้นจะให้ผอมอตายอยู่ในหมู่บ้านหรือไงครับ แม่หาทางส่งให้ผมหน่อยเถอะผมสัญญาว่าจะเก็บให้ดีไม่ยอมให้เซียวหลานแตะต้องมันแน่นอน ปลายสายลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างเป็นกังวล แต่ว่าพวกเธอสองคนอยู่บ้านเดียวกันนี่ลูก แล้วว่าจะหลบหน้าเธอได้ยังไง ยิ่งหลานหลานก็เป็นคนปากไม่มีหูรูด ถ้าเธอไปพูดอะไรเข้ากลับมาถึงหูคนข้างนอก สือเหอผิงหัวเราะเย็น แม่ครับหลานหลานไล่ผมออกจากบ้านต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน แถมยังพูดอีกว่าเธอไม่สนใจผมแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย แม่ไม่ต้องห่วงผมไม่มีวันอยู่บ้านเดียวกับเธออีกแน่นอน อีกอย่างนะครับถ้าผมลำบากถึงขั้นไม่มีจะกินก็อย่าหวังเลยว่าผมจะทนรับใช้คุณหนูบ้านนั้นต่อ ปลายสายรีบปลอบ เอาอย่างนี้นะลูกอย่าเพิ่งโกรธแม่จะหาทางเองแม่จะส่งเสื้อคลุมทหารกับผ้าห่มให้ แล้วว่าจะเย็บเงินกับคูปองอาหารใส่ไว้ข้างในให้ด้วย ในที่สุดสือเหอผิงก็ถอนหายใจโล่งอก เพราะเขากลัวจริงๆว่าพ่อแม่จะไม่ส่งเงินหรือคูปองมาให้ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงเอาชีวิตรอดในชนบทนี้ไม่ได้แน่ๆ หลังจากวางสายเขาก็เดินออกจากห้องโทรศัพท์ ข้างห้องที่เซียวหลานกำลังใช้โทรศัพท์อยู่ ก็ดูเหมือนจะสงบลงแล้ว พอเห็นเขาเดินออกมาเซียวหลานก็วิ่งตรงเข้าใส่ทันที พร้อมถลึงตาใส่เขา มีแค่เรื่องที่ปะติ๋วทำไมพูดโทรศัพท์เป็นชั่วโมง สือเหอผิง อดทนไว้ เซียวหลานโทรหาบ้านปลายสายคือแม่บ้านที่อยู่บ้านพอดี แน่นอนว่าภายนอกจะไม่เรียกว่าแม่บ้านแต่จะบอกว่าเป็นญาติห่างๆ และเซียวหลานเรียกเธอว่าป้าจาง อ้าวหลานหลานเหรอลูก ตายจริงหนูลำบากแย่เลยเนอะอยู่ชนบทแบบนั้นพ่อแม่หนูก็เอาแต่เป็นห่วงพูดถึงหนูทั้งวันเลย เซียวหลานรีบสั่ง บอกแม่ด้วยนะให้รีบส่งเงินกับคูปองอาหารมาให้ฉันด้วย ของกินก็หมดแล้วฝากซื้อมาด้วย เอาหมูกระป๋องกับนมผงมาเยอะๆเลย แล้วก็เสื้อคลุมทหารด้วยส่งมาให้หลายๆตัว คนบ้านนอกนี่มันเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด โง่แล้วยังตาแคบอีก แล้วบอกแม่ด้วยว่าขอเงินไม่ต่ำกว่า สามพัน ปลายสายรีบบอก จะจะเดี๋ยวป้าจะบอกแม่ให้พอแม่กลับมาจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะลูก หนูไม่ต้องห่วงเลยลูก ไม่ใช่แค่ สามพัน ต่อให้ สามหมื่น แม่หนูก็ส่งให้ได้ เซียวหลานได้ยินก็ยิ้มอย่างพอใจ พอเธอวางสายแล้วเดินออกมาเห็นสื่อเหอพิงรออยู่ก็รีบพูดอย่างโอ้อวด ทีหลังอย่ามาว่าฉันอีกนะว่าฉันใช้เงินเปลือง เดี๋ยวแม่ฉันก็ส่งเงินมาให้ พูดจบเธอยกนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว สามพันนะ เสียงนี้เข้าหูเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานีก็ถึงกับสะดุ้ง มากกว่า ตายแล้ว ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม สามพัน ก็พวกเขาทั้งเดือนทำงานยังได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ หยวน เงิน สามพัน ต้องทำงานกันเป็นสิบปียังไม่ถึงเลย บ้านท่านหัวหน้าใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือ เงิน สามพัน นี่ให้กันเหมือนเศษเหรียญ สือเหอผิงได้ยินแบบนั้นหน้าก็เปลี่ยนสีเล็กน้อย บ้านสกุลเซียว กล้าทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไง ให้เซียวหลานตั้ง สามพัน แต่ห้ามแม่เขาส่งเงินให้เขาแม้แต่เหมาเดียว ดีนัก แต่เขาก็ยังฝืนยิ้มตอบ พ่อแม่ของเธอรักเธอมากนี่นาจะให้เท่าไรก็ไม่แปลกหรอก เซียวหลานอารมณ์ดีขึ้นก็เลยชวนเขา ไปกันเถอะไปตัวอำเภอฉันจะเลี้ยงนายกินหมูสามชั้นตุ๋น ในใจเธอคิดไว้หมดแล้ว พอได้เงินเมื่อไรเธอจะเอาพันหยวนไปให้หัวหน้าทีม แล้วหลินเนี่ยนอจะต้องถูกขุดคุ้ยประวัติไม่มีทางรอดแน่ ยังไงซะฟู่ชิวสือก็ไม่ได้ชอบหลินเนี่ยนอจริงๆ พอเขาเห็นความอัปลักษณ์ของหลินเนี่ยนอ เขาต้องหันหลังเดินจากไปโดยไม่ลังเลแน่นอน คือแม้เธอจะรู้ว่าฟู่ชิวสือพาหลินเนี่ยนอมาแค่เพราะอยากแกล้งเธอ แต่เธอก็ไม่มีวันยกโทษให้หลินเนี่ยนอเด็ดขาด มากกว่าใครแย่งพี่ฟู่ของเธอคนนั้นต้องตาย จุดจุดจุดแต่แทรกเตอร์ที่วิ่งเข้าตัวอำเภอมีแค่สองรอบต่อวัน รอบเช้าเพิ่งหมดไป เซียวหลานเลยโมโหอีกรอบแต่ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายเธอกับสือเหอผิงก็ได้แต่เดินเตร่แถวตลาดตำบล หาของที่ต้องซื้อในร้านค้าสหกรณ์ไปก่อน ในเวลาเดียวกัน หลินเนี่ยนอกับฟู่ชิวสือก็มาถึงตัวอำเภอแล้ว หลินเนี่ยนอถูกแทรกเตอร์โยนกระแทกไปทั้งทาง พอลงจากรถขาก็แทบจะยืนไม่ไหวโชคดีที่ฟู่ชิวสือลงก่อนแล้วเอื้อมมือขึ้นมาช่วยประคอง แต่แค่เท้าสัมผัสพื้นเธอก็เสียหลักพุ่งเข้าซอบอกเขาทันที หลินเนี่ยนอหน้าแดงแล้วรีบพูด ฉันไม่ได้ตั้งใจนะนายเชื่อไหม ฟู่ชิวสือที่กอดเธอไว้เต็มอกยิ้มแล้วตอบ เชื่อสิ จุดจุดจุดแต่ในใจก็คิดตรงกันข้ามว่าไม่เชื่อเลยสักนิด บริเวณนั้นคนค่อนข้างเยอะฟู่ชิวสือกลัวจะถูกเจ้าหน้าที่แขนปลอกแดงไล่จับ จึงรีบเปลี่ยนจากการโอบมาเป็นประคองอย่างรวดเร็วและแนบเนียน เขาประคองหลินเนี่ยนอมายังจุดที่ผู้คนบางตากว่า ก่อนจะเปิดฝาขวดน้ำแล้วยื่นให้เธอ ดื่มน้ำสักหน่อยสิ หลินเนี่ยนอรับขวดน้ำไปจิบเล็กน้อย ฟู่ชิวสือมองไปรอบๆแล้วสังเกตเห็นชาวนาคนหนึ่งที่มีตะกร้าหวายอยู่บนหลัง ข้างในเต็มไปด้วยส้มสีสวย เขาหันมาถามเบาๆ มีลูกอมติดมาด้วยไหม หลินเนี่ยนอพยักหน้าแล้วหยิบลูกอมกำใหญ่จากกระเป๋าเสื้อมายัดใส่มือเขา ปลายนิ้วของเธอแตะกับฝ่ามือเขาแค่แอลวบเดียว แต่ความรู้สึกร้อนวาบก็วิ่งตรงไปถึงใบหูทันที เธอรีบหดนิ้วกลับม้วนมือหลบแบบแนบเนียนแล้วซุกมันกลับเข้ากระเป๋าเสื้อ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จุดจุดจุดแต่ฟู่ชิวสือกลับจับข้อมือเธอไว้แน่น แล้วดึงมือออกมาช้าๆ เขาค่อยๆแกะมือเธอออกแล้วแบ่งลูกอมออกครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้หรอก เธอรออยู่ตรงนี้นะ พูดจบก็หันหลังเดินไปทางชาวนาคนนั้น ก้าวเดินมั่นคงทว่ารอยยิ้มบางๆบนใบหน้าแอบเผยความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจ มากกว่ามือของแฟนนี่มันนิ่มชะมัด ไม่กี่ก้าวก็เดินไปถึงตัวชาวนา ลุงครับพอจะแลกส้มให้ผมสองสามลูกได้ไหม แฟนผมเมารถน่ะนั่งแทรกเตอร์แล้วเวียนหัว ชาวนาเฒ่าหยุดเดินหันมามองตามทิศที่เขาชี้ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งหน้าซีดๆยืนตัวโยกอยู่ ดูไปแล้วก็น่าสงสารอยู่ไม่น้อย เขาวางตะกร้าลงแล้วหยิบส้มมาใส่มือฟู่ชิวสือทันที แลกอะไรกันเล่าของไม่ใช่อะไรล้ำค่าซะหน่อยเอาไปกินเลยเถอะ ฟู่ชิวสือยิ้มขอบคุณแล้วยื่นลูกอมที่อยู่ในมือลงในตะกร้าของลุง งั้นเอาลูกอมพวกนี้ไปฝากหลานลุงนะครับ หวานหวานหน่อยเด็กๆจะได้ดีใจ โธ่ ลูกอมพวกนี้มันแพงนะ ฉันรับไว้ไม่ไหวหอรออกอลุงเหลือบมองลูกอมแล้วตกใจ เพราะลูกอมพวกนี้ไม่ใช่แบบธรรมดา แต่เป็นลูกอมนำเข้าแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำ แกเลยรีบก้มลงเก็บลูกอมแล้ววิ่งตามฟู่ชิวสือกลับมา หวังจะคืนให้ แต่ไม่ว่าลุงจะยื่นให้ยังไงฟู่ชิวสือก็ไม่ยอมรับ แถมหลินเนี่ยนอก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่าให้เก็บไว้ สุดท้ายลุงก็ยอมรับของด้วยความเกรงใจ และด้วยความดีใจที่ไม่รู้จะตอบแทนยังไง เขาเลยเริ่มหยิบส้มใส่มือสองคนนั้นไม่หยุด ในใจของคุณลุงเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เพราะตัวเองก็เป็นคุณปู่มีหลานหลายคนอยากซื้อขนมให้กินดีๆสักครั้งก็ยังไม่มีปัญญา วันนี้เจอคนดีแบบนี้เข้าลุงเลยทั้งดีใจทั้งซึ้งใจ เหมือนหัวใจมันพองโตขึ้นมาอีกหน่อย ส้มพวกนี้น่าออกลูกอยู่หลังบ้านลุงเองนั่นแหละ ลุงชาวนาว่าไปยิ้มไปพลางวางส้มลงเป็นกอง ไม่ได้ดูแลอะไรหรอกไม่ใช่ของมีค่าอะไรเอาไปเยอะๆเลยลูกกินให้อร่อยนะ หลินเนี่ยนอรีบร้องห้าม เยอะขนาดนี้เราเอากลับไปไม่ไหวหรอกค่ะลุง แต่ลุงกลับไม่สนใจอะไรเลย วางส้มลงอีกพูนหนึ่งแล้วก็สะพายตะกร้าหวายวิ่งหนีหายไปอย่างไวราวกับกลัวสองคนนี้จะปฏิเสธ หลินเนี่ยนอยืนมองตามหลังเขาด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ มากกว่าคนบ้านนอกนี่ช่างจริงใจเหลือเกิน เธอถอนหายใจเบาๆอย่างซาบซึ้ง พอลุงวิ่งจากไปแล้วหลินเนี่ยนอก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหยิบถุงตาข่ายสองใบออกมาจากกระเป๋า แล้วช่วยกันใส่ส้มเข้าไป ถุงทั้งสองใบแน่นไปด้วยส้มจนปริบวม เธอมองถุงในมือแล้ววอดบ่นกับตัวเองไม่ได้ เอายังไงดีล่ะทีนี้จะถือยังไงไหว ยังไม่ทันคิดหาทางออกฟู่ชิวสือก็ยื่นส้มที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วให้เธออย่างนุ่มนวล ลองชิมดูหน่อยสิ เขาว่าเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่นกว่าแดดยามสาย